สวัสดี วันนี้ก็โอ้ย ดูดิ <laughs> คิ้วเปื้อนเลยค่ะ ก็มีขนม พอดีเราไปเจอขนมขนมวันหนึ่งมาอยู่ที่บ้านแม่เรา ก็เลย มารีวิว ตอนนี้ก็กำลังจะย้าย กลับบ้านไปแล้ว จะกำลังจะย้ายของกลับบ้านก็ เร็วๆนี้แหละ ก็ไม่รู้ว่า จะรีวิวอะไรให้ดู ขอคิดคอนเซปต์ก่อนนะ <laughs> ก็วันนี้มีขนมนี่ เห็นมันน่ารักดีแล้วเห็น เด็กกินแล้ว แปลกๆดี มันเป็นเหมือนเยลลี่อ่ะ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นเปล่า ไม่แน่ใจ จะเป็นขนมแบบนี้ สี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  นี่มันชื่อ Snowman โอ้ มีมดออกมาด้วย ใช่มันกินหมดแล้วล่ะเนี่ย สโนแมน เอลีมิก ฟรุต ดีเสิร์ต ก็คือของหวาน ดูส่วนผสมมันมีน้ำ มีสารสกัดจากสาหร่ายทะเล น้ำตาลกรดซิตริก น้ำผลไม้ เราแปลกใจมากตรงที่ว่าทำไมมีสารสกัดจากสาหร่ายทะเล สงสัยมาก แกะให้ดู เป็นอย่างนี้ อ้าวหาย มันผิดรูปเปล่าที่จริงมันจะเป็นอย่างเงี้ย งงวะ อย่างนี้ เหนียวว่ะ งงมาก ก็สีส้ม มันจะมี3สีเปล่า สีเขียวด้วย สรุปมันมีกี่สีอะ มันเป็นเยลลี่หวานๆเนาะ ในรูปมันมี3-4สี น่าจะมี4สีอย่างเงี้ย ก็กินทีละนะคะ แล้วเห็นมันมีน้ำด้วย เด็กกินอ่ะ จริงด้วยอ่ะ หากันไก่ค่ะ คือมันเป็นแบบเหมือนเยลลี่อย่างเงี้ย มันคือเหมือนวุ้นมาก แล้วก็เลยว่า อร่อยอ่ะ นี่สีสีนะ กินให้ครบทุกสีเลย ไม่ขาดนะ คือมันเป็นน้ำอ่ะ กรรไกรก็เลยจะเหนียว ดึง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  อยากบอกว่าเหมือนวุ้นมาก คือมันหยีๆเลยนะ ก็ไม่ถือกับแบบหวานแต่มันหวานจะเลี่ยนอะ ต่อไปสีนี้ สีชมพู เพราะว่าเราน่าจะ ต้องเช็ดกรรไกรด้วย <laughs> อร่อยอ่ะ ดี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  ฉี่ชอบแล้ว กินไปกี่อันแล้วเนี่ย จำไม่ได้แล้ว จริงๆเอาฟันกัดได้นะ อ้าวไม่อ่ะคงจะไม่ได้แล้วแหละ สีส้ม เหมือนปีโป้อะ และอีก3อันสุดท้ายเราจะกินให้หมดเลยนะคะหมดแล้วเกลี้ยง เกลี้ยงแล้ว อร่อยอ่ะ ขนมเด็กก็แปลกดีอ่ะ น่าจะห่อละ3 บาทเลยนะเนี่ยแก โอ้ my god คือมันอร่อยมากๆอ่ะ อร่อยมากอ่ะ คือไม่ใช่แบบ ขนมที่หวานจนเกินไปอ่ะ <laughs> เกลียดตัดแล้ว ดูดกินเลย ราคามันบอกว่า3 บาทนะ เกลี้ยงแล้วค่ะ แต่ตรงที่ว่ามีสาหร่ายทะเลด้วยเจ๋งมาก ก็มารีวิว แล้วไม่รู้นะว่าซื้อที่ไหนอ่ะ ก็ลองไปหาดูแล้วกันนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย อยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์นะ คิดถึงเราก็คอมเมนต์ได้ บ๊ายบาย